Just a selfish ghost.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงแว่น add-on นะครับผม <coughs> เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก อย่างแรกนะครับ เราก็เข้า OpenIV นะครับผม แล้วก็กด Edit Mode เข้าไปที่ Folder Mod ของเรานะครับ แล้วก็หาคำ mp code ของเรา เข้าไปที่ DLC ครับ Exclusive Model ครับ คราวนี้เราจะมาลงของผู้ชายก่อน เรากดสร้างโฟลเดอร์ครับ คลิกขวา New Folder ครับ แล้วก็ผมจะทิ้งของไอ้นี่ไว้ให้ตรงใต้นี่นะครับ แล้วก็เอาชื่อมันใส่ไป M เป็นโฟลเดอร์ของผู้ชาย คราวนี้มันจะได้โฟลเดอร์มาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็เอาพวก add-on แว่นของเราเนี่ย แว่นอะไรก็ได้ ลากลงเข้าไปเลยครับ แค่นี้เอง แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ เราก็ได้ add-on แว่น ไม่ต้องไปลงทับให้มันเสียเวลา คราวนี้ก็ไปที่ของผู้หญิง ก็เหมือนกันครับ new folder ผมจะทิ้งลิงก์ชื่อไว้ให้ครับ ใต้ YouTube เลย แล้วก็ใส่เข้าไปครับปุ๊บ แล้วก็เอาแว่นของผู้หญิงเรามาลง แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ถ้าใครอยากให้สอนอะไรก็ request มาได้ครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ โอเคครับ เราก็มาต่อจากที่เราลงแว่นเมื่อกี้เลยนะครับผม เข้าไปที่โหมดแว่นนะครับ ใน Accessory เราเข้าไปที่ Glass ถ้าปกติแว่นธรรมดาในตัวเกมมันน่าจะมีประมาณ 33 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 33 สุดที่แว่นนี้นะครับ ถ้าเราลง Add-on มันก็จะไปต่อครับ นี่ เราก็เลือกเลย แว่นที่เราลงไปนะครับผม แล้วก็เอามาลงได้นะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ด้วยความสะดวกสบายไม่ต้องไปลงทับให้มันเสียเวลา ถ้าใครชอบความรู้นี้ ถ้าไปเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ